สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงนะครับจักรพรรดินะครับของหลวงตามาวัดถ้ำเมืองนานะครับผม เป็นพิมพ์พระศรีวลีนะครับผม พระผงจักรพรรดิหลวงตามานะครับวัดถ้ำเมืองนาท่านก็ทำจากนะครับผงเก่าของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับผม น้ำมนต์ของหลวงปู่ดู่ นะครับแล้วก็ผงพระกูเก่านะครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับผม นะครับ เวลาท่านสร้างพระมาบางองค์ก็จะมีพระธรรมธาตุเสด็จนะครับไม่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ตอบไม่ได้เพราะไม่ได้เป็นทุกองค์นะครับแต่ว่า ร้านจะคัดเฉพาะองค์ที่มีพระธรรมธาตุเสด็จมานะครับเปิดให้บูชานะครับให้ลูกค้าบูชาพอได้เงินมาแล้วก็ นะครับบางส่วนแล้วก็งำกันก็ไปทำบุญต่อนั่นแหละนะครับก็เหมือนกับเวลาทำเช่าบูชาวัตถุมงคลจากร้านอวยพรพระเครื่องก็เหมือนกับได้ทำบุญกับวัดไปในตัวนะฮะ เพราะว่าเราก็จะมีการกลับไปทำบุญให้วัดนะครับมันก็จะย้อนกลับไปสู่วัดเหมือนเดิม องค์นี้พระธรรมธาตุเสด็จเพียบนะพระศิวลีท่านก็เป็นนะครับพระอรหันต์ที่มากด้วยโชคลาภนะครับ ท่านทำบุญมามากนะครับ หลายอสงไขยมากนะครับ เวลาพระองค์จะเสด็จไปไหนก็ต้องนิมนต์พระศิวลีไปด้วยเพราะว่าเวลาเสด็จพอนิมนต์พระศิวลีท่านเสด็จตามไปด้วยนะก็จะ ตามเสด็จไปด้วยนะก็จะทำให้ นะครับ มีเทวดามีผู้คนนะครับมาทำบุญมากมายเลยนะครับเวลาท่านจะเสด็จถิ่นทุกันดารพระภิกษุสงฆ์ไปกันเยอะๆเนี่ยฮะ ต้องนิมนต์พระศิวลีไม่งั้นไม่พอฉันนะฮะ นะครับ องค์นี้พระธรรมธาตุเสด็จเพียบเลยหลวงปู่ดู่เคยกล่าวว่าพระธรรมธาตุก็คือพูดพระพุทธเจ้าคือพลังงานนะครับพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ทิ้งเอาไว้นะฮะ ที่หลวงตามาบอกท่านเข้านิพพานเข้าเมืองแก้วไปแล้วก็เอาไปไม่ได้ก็ทิ้งไว้เต็มเลย นะครับ เนี่ยขอบนี้พระธรรมธาตุเสด็จเยอะเลย นะครับ ใครที่ชอบพระแบบ handmade นะครับทุกองค์สร้างในวัดหมดนะครับของหลวงตามาไม่เคยไป ส่งไปข้างนอกนะพระผงจักรพรรดินะฮะเทกันในวัดหมดเลย นะครับแล้วก็สวด คาถาจักรพรรดิอัดกันเข้าไปทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็เลย วัตถุมงคลท่านนะครับบางส่วนก็จะมีพระธรรมธาตุเสด็จอย่างนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 096-954-0808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ